ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เดี๋ยวพ่อจะ ทำส้มตำ
ประกิมน้อยพาทัวร์
นี่ โอเคครับผู้คนสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประกิมน้อยพาทัวร์นะครับ วันนี้ประกิมน้อยจะพาทุกคนไปทัวร์ไปเที่ยวกันที่น้ำตกคลองแก้ว ซึ่งตอนนี้ผมอยู่หลังรถคนเดียวนะ อยู่บนรถพ่อ เตรียมของมาแล้วแต่เราต้องไปเปลี่ยนคันกันนะเดี๋ยวเราเอารถเก๋งไปนะเพราะว่าพ่อจะได้ประหยัดน้ำมันนะ เราก็อยู่หมู่บ้าน ทับทิมสยาม01จังหวัดตราดนะตอนนี้ ไปบ้านย่ากันก่อน ให้ดูบรรยากาศครับผม โอเคถึงแล้ว พ่อน่าจะเอารถลงไปข้างล่างนะแล้วเราก็จะเอารถเก๋งไปวันนี้ อ่ะโอเคครับทุกคน ไปชมกันวันนี้เดี๋ยว ศุภฤกษ์ จะนำพาทุกๆคนนะครับชาวประกิมน้อยพาทัวร์ไปเที่ยวกันนะ ไปกันครับเอาของขึ้นรถ อ่ะโอเคครับทุกคน กว่าเราจะเก็บได้แล้วก็ใช้เวลาเอาเรื่องนะทั้งน้องมาช่วยแล้วก็ สุมใส่กันอยู่นะตอนนี้ไปเก็บของขึ้นรถครับผม ไปเที่ยวที่ไหน
น้ำตก
น้ำตกอะไรไหนแนะนำด้วย
คลองแก้ว
เคยไปปะเนี่ย
ไปไว้ข้างหน้าเหรอ โทรศัพท์น้องอยู่ตรงนี้ เอาไว้ข้างหน้าก็ได้
ก็ เคยดูอยู่นะแต่ไม่ได้ตาม
เป็นแวนแคมป์นะ
เกษียณแล้ว
เออ
แวนแคมป์แวนแคมป์
ก็โอเคไม่ต้องอะไรมาก หน้าไอ้นี่อยู่
ทุกคน เราให้พ่อเปียกพาทัวร์นะ รอบนี้พ่อจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไปน้ำตกคลองแก้วกัน
คลองแก้วมีอะไรเป็นพิเศษมีไฮไลท์อะไรไหมครับน้ำตกเนี่ย
ก็ เฮ้ยว่าไม่มีช้าง
ช้างเหรอ <laughs> อุทยาน
ก็เป็นน้ำตกที่ใกล้บ้านด้วยแล้วก็มันเป็นน้ำตกที่ ที่เขาสามารถที่จะปูพื้นให้สามารถคนแก่เอารถเข็นรถอะไรไปได้อะ
อ๋อ โอ้โหนี่คือตากเนื้อแดดเดียวอยู่ตรง <laughs> ป้ายทางเข้าซอยเลยนะทุกคน
ใช่เหรอ
ใช่ครับเนี่ยตากไว้อยู่ตรงนี้เลยครับตรงที่เป็นไอ้เนี่ยป้ายอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
เนี่ยมรกตเงี้ยข้างบนนี่เขาตากใส่ข้างบนนี่ <laughs> ไอ้
ตอนนี้เปิดร้านนะ
เมื่อกี้
เจ้าของ
ร้านนั้นกับร้านนั้น เปิดดังนะ
อ่ะโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเดินทางไปดูบรรยากาศกันนะน้ำตกคลองแก้วเราเป็นยังไงครับเดินทางกันครับ
เปิดอะไรนะ อะไรสักอย่างนึง จังหวัดตราดเนี่ยโซนแถวด่านชุมพลเนี่ยจะเป็นไอ้นี่นะ ไม้นำเข้าจากเขมรเนี่ยก็จะวิ่งไปจากด่านเขมร ที่บอกว่าจะเขมร
Rubber burning on the tired black trail. Sky's gone bruised like a wolf's dark whale. Gas tank low, heart pounding fast.
แห่งชาติน้ำตก คลองแก้วนะครับทุกคนอยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด โอ้ยคนเยอะอยู่เหมือนกันนะ
Freedom's here ain't meant to last.
วันนี้ก็ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ประกริมน้อยพาทัวร์
เราก็ได้ถึงกันแล้วนะครับที่น้ำตกอะไรครับ
น้ำตกคลองแก้ว
ไปกันครับผมไปกันเป็นครั้งแรกนะทุกคนที่ผมมาน้ำตกคลองแก้วนะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด บรรยากาศดีมากเลย มีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไป ปิกนิกกันก่อน
กลับไปก็
บรรยากาศอุทยานผมชอบมากเลยนะเวลาที่
ลูกวะเนี่ย
เรามาเที่ยวอุทยานมันเป็นอะไรที่แบบ มันมีเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็รู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึก แบบ ธรรมชาติคือแบบมันเต็มมากอะทุกคน นี่ เราจะมาทานข้าวกัน ที่น้ำตกแต่ผมไม่รู้ว่ามีน้ำตกหรือเปล่านะช่วงนี้ เฮ้ยเจ มีน้ำตกไหม
นี่ไง
นี่เหรอ ต้องเดินเข้าไปไกลไหมถึงตัวน้ำตกอ่ะ หรือว่าอยู่ตรงนี้เลย หอบของมาเที่ยวอุทยาน มาเปลี่ยนที่กินข้าว
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
แม่เดินไหวไหม แม่ใส่แมสไม่หายใจลำบากก็ <laughs> ไปเดินไปก่อน เหมือนฟิล หอบของมาขายอ่ะตัว <laughs> ดูเต็มไม้เต็มมือทุกคน ว้าว เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ตะกอง กิ้งก่ายักษ์
ไปเลยก็ได้ปะ
นะฮะ
มีที่นั่ง
มันมีที่นั่งอยู่มีโต๊ะอยู่ข้างบนสองสามโต๊ะอะโต๊ะฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นก็ได้ลูก
โอเค
ป่าครับ
ไปเลยปะนี่แหละเดินขึ้นไปอีกหน่อย
โอเคครับผม
มันเป็นทางที่เดินสะดวกมากเลย
โอเคทุกคนเขาก็ มี น้ำไหลเป็นหย่อมๆนะ ฮะ ก็มีประชาชนก็ มาเที่ยวกัน พอสมควรอยู่นะ บรรยากาศก็ใช้ได้เลย บรรยากาศนะครับ พาครอบครัวมานั่ง ทานข้าวริมน้ำตกนะ แต่ผมไม่รู้ว่าตรงจุดไฮไลท์อยู่ตรงไหนนะ แต่เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จก่อนเดี๋ยวเราค่อย ไปเดินชมน้ำตกนะ แต่ว่าอย่างว่าแหละถ้ามาช่วงหน้านี้ก็ มันไม่ใช่ฤดูฝนเนาะแล้วก็มันเป็น ที่แบบฤดูหนาวแล้วน้ำก็แห้งแล้วก็จะมีประมาณนี้ แต่ก็เล่นได้นะ หาจุ่มได้นะ โอ้น้องชายอีฟน้องโอ๊คก็อยู่ตรงโน้น ก็ น้ำก็ กำลังเล่นเลยนะอุ้ยปลา นี่เป็นโอ้โหปลาเพียบเลยทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ขออนุญาตซูม เหมือนปลาชนิดเดียวกันกับไออยู่ที่น้ำตกพลิ้วหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้เพียบเลย โอ้เพียบเลยตรงนี้ลงไม่ได้ผมกลัว <laughs> ผมเคยมีประสบการณ์ตอนที่ไปน้ำตกพลิ้วแล้วแบบ ปลามันตอดนะทุกคน <laughs> ไม่ไหว อ่ะเดี๋ยวไปนั่งทานข้าวกันก่อน
ทำลาบ
ส้มตำ
เก่าสองเดิมไม่ต้องชวนมาใหม่จับมือ
อ่ะแล้วมีดอยู่ไหนอ่ะ มีดอยู่ไหน
อันนี้คือ
สองเอาไว้ออกไปให้
ส้มตำคลุกใช่ไหมพ่อ
ไกล
ฮะ
ไม่มีครกคลุกเอา
ๆมองดูฟ้ากว้างใหญ่
ส้มตำคลุกเลยอ่ะ
แสงแดดทอประกายลมพัดใจคลื่นเพลงเส้นทางนี้ไม่เคยหายประกริมน้อยพาทัวร์วิวสวยกันปังปัง
ส้มตำเค้ก วันนี้ทำแบบมานิดเดียวส้มตำไม่ต้องเยอะก็ได้
ไม่ต้องมีทุกอย่างแค่เรามีความหวังประหยัดแต่อบอุ่นใจที่มุ่งไปดังพบคนมากมายสร้างความผูกพันทุกทาง
อันนี้เมนูอะไรครับพ่อ
กินแล้ว อันนี้ลาบ
ลาบตราดไม่ใช่ลาบยโส
หมู
เอาใบเล็กใหญ่ใส่หัวใจร่วมหอบเดินตามทางไม่หยุดชอบหาที่ไม่ตอบวิวที่
เด็กเส้นเด็กเส้น เอาทุกคนครับตอนนี้เราก็ย้ายที่นะเนื่องจากเรานั่งต่อไม่ได้ตรงนี้
ชนะลงเยอะ
<laughs> โดนไล่ที่ <laughs> ย้ายเดี๋ยว ไปนั่งอยู่ตรงมุมที่แบบมันไกลน้ำนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่าจะมีรังตัวอะไรนะบอกเขาเรียก
ชันโรง
ชันลงเหรอ
บางวันเขาก็เล่น
อ๋อกิสูตรมิมนะครับบ้านผมเนี่ย ไม่ได้ป่ะ ไปเดี๋ยวย้าย location กันก่อน
เดินตามทางไม่หยุดชอบหาที่ไม่ต่อ วิวที่ยังไม่เจอหรือลมหนาวที่ยังปลอบ
อ่ะโอเคทุกคนเราก็ย้าย location ไปที่เรียบร้อยแล้ว ใส่เลยตอนนี้หิวแล้ว นั่งอยู่ใกล้ชิดกับน้ำตกมากๆเลยเดี๋ยว
ใจที่มุ่งไปดังพบคนมากมายสร้างความผูกพันทุกทางเสียงหัวเราะเสียงดังผู้คนที่ไม่เคยเจอทุกระดับทุกละเมอ
เอาเลยพ่อ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ <laughs> โดดเลย แต่ปลาเพียบเลยลึกอยู่นะเนี่ยดูเหมือนไม่ลึกไง
มันเหมือนเขาขั้นด้วย
ใช่ครับ เขากั้นทำเป็นฝายชะลอไว้มั้ง
แล้วก็ให้ปลาให้อะไร ดูไงโอ๊กเลย
เอาเลยโอ๊ก
ลง
ลุยเลย
แล้วแกล้งถลายล่วงไปอ่ะ บอกแล้วให้เอาเสื้อผ้ามาด้วย
นั่ง ชิวๆครับผมหลังจากทานข้าวเสร็จ เป็นบรรยากาศนะ น้ำตกคลองแก้ว ไหล มา ปลาเยอะมาก Record มันจะเป็นอย่างนี้เวลามันจะเดินขึ้นเรื่อยๆนะ
โอเค แล้วไงต่อ
เราจะแพนหาเราก็ได้เราจะพูดอะไรเราบรรยายไปก็ได้แล้วเวลาเราจะหยุดก็
อันนี้เรามาถึงชั้นที่
Rain is dancing leather coat.
1 เห็นปะวะ
Motorbike whispers like it's caught a note. Streetlights stretching shadows on the street.
สมมุติว่าถ้า เกิดเอาที่มันว่าเป็น
วีลแชร์
วีลแชร์ ขึ้นมา
Water on the pavement kissed by
ขึ้นเนินรอดไหมเนี่ย
ไม่จริงๆอะควรจะ
wheels
เอาเป็นไอ้นี่เหมือนรถไฟฟ้ามา
and heat. I'm racing clouds, but the sky won't clear.
ใช่
Each drop a rhythm only I can hear. Helmet covered with a blurry veil. Every raindrop tells a secret tale. Ride the rain, feel it Calling my name. Every twist, every turn, it's a part of the game. Road shines bright, liquid silver like a dream. Riding under heaven's quiet, untamed stream. Wipers on cars keep time like a drum. Thunder murmurs where the wild dreams come. My engine hums low like a world of its own, cutting through the storm where I'm never alone. Street signs glowing, fading into the haze. The rain and the road become a kind of maze. Raindrops fall steady, a heartbeat divine. Every splash on my boots is a friend of mine.
นี่ไงที่ผมบอกไว้บอกว่าให้เดินตามลำธาร
The city fades and the skyline bends. The rain keeps falling, it never pretends.
นี่คือทางที่จะไป
I leave behind what I fear to lose. The rain reminds me
เป็นไง บ้าง bro
I have the right to choose.
ต่อไหมหรือพอแค่นี้ ไป
อยากจะมาก็มาเลย ไม่ดูดิมองมาจากข้างบน
นี่แหละมุมมองจากมุมบนเมื่อกี้ไง
สวยออก
น้ำมรกต มรกตใช่ไหมหรือแค่ หลังจากที่ข้ามแม่น้ำ ก็เจอทางเดินอีกครั้ง ไม่รู้ทางเดินจะพาไปไหน เดินตามไป ที่ลื่นสุดละ อันนี้ต้นอะไรวะเนี่ย มะเดื่อ ไปถ่ายที่โอเคเริ่ม เดินทางกลับ สิ้นสุดแล้ว ขึ้นมาทางไหนวะเนี่ย
สู้แค่ไหว
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เมื่อก่อนเราเคยไปไกลกว่านี้ป่ะหรือเราก็เดินกันแค่นี้แหละ
ไม่อะเพราะว่าเราไป
ก็ใช่ว่าไกลกว่านี้แต่จำได้ว่าฉากเนี้ย มันคือสุดแล้วนะในหัว
แล้วเราไปยืนถ่ายกันตรงไหนที่พ่อถ่ายลงมาแล้วมีเยอะๆ
ก็นั่นน่ะสิก็ยังสงสัยอยู่ แต่ในความทรงจำอะฉากเนี้ยคือฉากสุดท้ายแล้วนะที่เราเดินขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่เขาบอกไปต่อไม่ได้แล้วนะครับอ่ะ เออ ก็ไม่รู้อ่ะแล้วไอ้ที่เราไปติดกันอ่ะตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงไหนฉันก็หาไม่เจอเหมือนกันอ่ะ
ติดตรงไหนก็ลานหินข้างล่าง
ทางนี้ต้นไม้ล้ม ไม้ใหญ่ล้มมาจากภูเขานู่น เป็นรอยทางลงมา
อ่ะโอเคครับทุกคน เดี๋ยวตอนแรกผมว่าจะไม่เดินไปแล้วนะ เมื่อสักครู่คือผมกินข้าวเสร็จแล้วผมนอน แล้วก็หลับ <laughs> ก็เลยให้น้องโอ๊ค เขาเดินสำรวจแล้วก็ถ่าย บรรยากาศให้ดูนะ แต่ทีนี้คือเราฟื้นละ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปสักนิดนึง นะครับอีฟพาอีฟเขาเดินขึ้นไป ไปดูบรรยากาศของน้ำตกคลองแก้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ
The rain is dancing
โอเค
on my leather coat.
นี่เรา
Motorbike whisper like it's caught a note. Street lights stretching, shadows on the street. Water on the pavement, kissed by wheels and their heat. I'm racing clouds, but the sky won't.
เราเหมาะกับการเดินเที่ยวไหม
Each drop a rhythm, only I can hear.
เที่ยวป่าเที่ยวเขา เราเหมาะกับการ แว้นมอไซค์แล้วก็ไปถึงเลย กดไม่ได้เหรอ
Helmet covered
ขอขี่หลังหน่อยดิ
with a blurry veil.
ดูทุกคนดูสภาพ เดินขึ้นมาไม่ถึง100 เมตรนะ
Every raindrop tells a secret tale.
พวกผมสองคนคือแบบ มันก็ชันลูก
Ride the rain, feel it calling my name.
ดึกดิหู เอาเขาไปด้วย ลากขึ้นไปก่อน
Every twist, every turn, it's a part of the
เหนื่อยแล้วเดินแค่นี้ เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นดีมาก
Road shines bright,
ต้นสะท้อนล็อก
liquid silver like a dream.
เหรอ
Riding under heaven's quiet, untamed stream.
เดินทั้งโอดทั้งโอยนะ
Wipers on cars
นี่เราจะเดินขึ้นไปถึงชั้นไหน
keep time like a drum.
อ๋อ นั่งรอ
Thunder murmurs where the wild dreams come.
ไหวไหมไม่ไหวก็กลับ
My engine hums low like a world of its own,
ไป ไป ไปก็ไป
cutting through the storm where I'm never alone. Street signs glowing, fading into the haze.
อื
The rain and the road become a kind of maze.
ม ร้อนอ่ะ
เอา ใกล้ๆ ฟ้าเนาะ
Raindrops fall steady, a heartbeat divine. Every splash on my boots is a friend of mine. The city fades and the skyline bends.
เฮ้ยชั้นที่ 2แล้ว
The rain keeps falling, it never pretends.
น้ำตกคลองแก้ว ชั้นที่2
I leave behind
เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ด้วย
what I fear to lose.
ชั้นที่ 2
The rain reminds me
คลองแก้ว
I've the right to choose.
ชั้นที่ 2ชั้นที่2นะ เอ้าอะไรเนี่ย ได้คอนเทนต์อีกแล้วไหนดูดิเดี๋ยวอะไรเนี่ย แล้วไปเอามาจากไหน ติดเต็มหมดเลย ชันเหมือนกันนะระวังนะ ยิ่งชุ่มช่ำอยู่เดี๋ยวเลือกกิ้งลุกลุกลงไป
White belief fades and the skyline bends.
กิ้งก็กิ้ง ไปด้วยกัน อ่ะด้านไหล
The rain keeps falling, it never pretends.
แป๊บนึง
I leave behind
อ่ะ มา
what I fear to lose. The rain reminds me I've the right
อ่ะเดินไป
to choose.
ไป เก่งมาก
ไม่เห็นมีน้ำตกเลย
นี่ไงน้ำตก มีปลาด้วย
นั่นน่ะมีอยู่ตรงนั้นนะก็ตกตรงนั้น
นี่ไง มีดอกแดงด้วย ดอกอะไรไม่รู้ ไปม่วนอะไรมา ติดเต็มเลย โอ้ย <laughs> โถทุกคน ไม่รู้เขาเดินอีท่าไหนนะ เขาไปม่อนมาเนี่ย เต็มหมดเลย
อืม
อ้าวทำไมตอนขึ้นมันไวอ่ะ เฮ้ย ทำไมขึ้นไวจังอ่ะ ตอนลงทำไมช้า เหมือนมาเข้าค่ายลูกเสือทุกคนเลย ไม่กลับใช่ ไปดิ ไปอีกไหม นู่นน่ะ น้ำตกตรงนู้น
เดินเข้าไป
อะไรนะ
น่าจะเดินเข้าไป
ไปดิ
เกี่ยว
ไม่ไปหรอ ไปก็เดินไปไม่ไปก็เดินกลับแค่นั้นนะ
ใส่เสื้อเก่าทรงเดิมไม่ต้องชวนมาใหม่จับมือสองเอาไว้ออกไปไกลๆ
ตรงนี้ก็จะมีฝักบัวทางด้านนี้ด้วยทุกคนขออนุญาตชี้นะ ก็เหมือนแบบเราเล่นน้ำตกเสร็จใช่ปะ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาอาบน้ำตรงนี้ได้ นะครับแล้วก็สระผม ถูสบู่ กลับบ้าน
แค่เรามีความหวัง ประหยัดแต่อบอุ่นใจที่มุ่งไปดังพบคนมากมายสร้างความผูกพันทุกทาง
เดินมาไป
กระเป๋าใบเล็กใหญ่ใส่หัวใจร่วมหอบเดินตามทางไม่หยุดชอบหาที่ไม่ตอบหรือที่ยังไม่เจอหรือลมหนาวที่ยังปลอบทุกเมื่อเชื่อความฝันโลกนี้เราได้ลองสอบ
ไหนครับลองโชว์อันนี้หน่อย ตาประทับอ่ะเมื่อกี้ที่ได้มา เรามาวันที่2 มกรานะ2569ทุกคน อ๋อนี่ไง อันนี้รูปอะไรเป็ดเหรอห่านหงส์เรืออะไร
หมาเปล่า
ใช่เหรอ
จังหวัดตากมันดังนะหมา
เหรอ ใช่เหรอมี2ตัวเนี่ยมีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
มันเป็นนกอะไรวะ เสื้อดีกว่า
ใช่ไหมเห็นแล้วข้างบนรูปตัวอะไร
มันคือผีเสื้อไหน ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างผีเสื้อใช่ไหม
ข้างล่างอะมันผีเสื้อแต่ข้างบนอะนกหรือห่าน
ใช่เหรอ แวะเข้าออก ด่านเข้าออกอยู่ตรงไหนตรงที่อยู่บัง มีใครเซ็นไหมครับข้างหน้าเนี่ย
ไอ้พี่แก้ เขาบอกข้างบนบอกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้างบนบอกมา
ข้างบนบอกว่ามีปั๊มอยู่นี่
เอ้ยที่เซ็นนะครับคน
ที่เซ็นอ่ะ
เจ้าหน้าที่เซ็น มีใครเซ็นไหม เดี๋ยวรอดูนะทุกคน
เขาบอกไปแล้วเป็นปกติอ่ะ
อ๋อปกติใช่ไหมครับไม่ได้เป็นรูปอะไรใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ขอบคุณครับ โอเค เนี่ยผมพูดจริงนี่เห็นไหมเนี่ยของแท้เนี่ยตากเนื้อไว้เนี่ย เนี่ยห้อยไว้เนี่ย
ความหวัง
ดู
ใจที่มุ่งไปดัน
ตากเนื้อไว้เนี่ย โคตรเฟี้ยวเลยทุกคน บ้านแล้วทุกคน ไหนครับ
เนี่ยต้นก้อนเนี่ย